สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาที่แฮปปี้แลนด์เสนาวิลล่าครับเพิ่นว่าเอาเนื้อพิคันยาใช้เนื้อดาววากิวมาเป็นเนื้อย่างที่นี่ครับพี่น้องครับมาดูว่าทำยังไงถึงได้มีคนเยอะแล้วก็อร่อยเป็นร้านลาบข้างทางนะครับนี่คือความภูมิใจของคนอีสานที่เอาเนื้อบ้านเราเนี่ยครับไปโด่งดังไกลทั่วโลกครับพี่น้องมาชิมกันครับร้านนี้ครับลาบบึงกาฬไป และขอฝากไว้ด้วยนะครับเจซูมินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลตับไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับขับแอลกอฮอล์สายดื่มสายปาร์ตี้ตื่นมาไม่ปวดหัวผลิตจากสมุนไพรหลายชนิดนะครับติดต่อได้ที่ LINE @lp22 หรือว่าไปที่เพจเจซูมินนะครับ ใช้เนื้อไม่ใช่เนื้อธรรมดาใช้เนื้อวากิวในการมาทำเลยพี่น้องครับผมก็บอกใครถนัดเพราะว่าหุ่นจักแต่เนื้อบ้านเฮาแต่อันนี้หอยย่ำยางข้างทางเขาบอกว่าที่เด็ดหลายไปเบิ้งครับหันไปเบิ้งก่อนนะนั่น มาเบิ่งมาเบิ่งมาพี่ เนี่ยต้องให้ผู้สาวมายกซอยโอ้ย เอาไปทางไหนยกไปทางไหน เอาไป โอ้ ตายนี่แหละครับพี่น้องของแท้มันต้องสิ เพราะว่าขันฝนตกก็สิได้อันนั้นเนาะช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
แม่นครับ
ไม่เห็นอย่างอยู่นี่
นะ
ไม่เห็นอย่างอยู่นี่
ร้านเขา
ฮะ
ร้านเขา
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 เขาไม่ถึงเขานี่
ร้านเขานู่น
โอ้เขา ร้านเขา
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 เขาไปร้านเขา
ปาก
เอาผู้เฒ่า คนนี้ไป เก็บเอาไว้พิจารณา อย่าหาว่าเฒ่า บ่เจียมใจ เอ็นดูไว้สักคนเถิดนา
ร้านเขา
ก็เลยมาย่างซอยผู้สาวแท้มาซอยกันน้ำมาหากินบ่
น้องนิ่มน้องนิ่ม
น้องนิ่มยาย
จ้า
ร้านนี้เขาบอกว่าร้านลาบบึงกาฬเนี่ยโด่งดังมากแล้วก็บ่เป็นใส่เนื้อธรรมดามันใส่เนื้อวากิวในการเฮ็ด
เป็นเนื้อวากิวแม่นจ้า
เฮ้ยแปลกมากเลย
ย่างน้ำตกบ่ว่าสิเป็น ย่างน้ำตกหรือว่าลาบนี่เป็นใส่เนื้อวากิว
ใส่เนื้อวากิวอันนี้ย่างข้อหมูย่างมาลา
จ้า อันนี้ข้อหมูย่าง
วากิว
เฮ้ยทำไมมันออกดีจังวะนี้
สวัสดีครับ
ครับโอ้โหพี่อีทมาที่เลยเหรอ
หมายถึง คุณคนหั่นเนื้อวากิวปั้นเป็นตะแซ่บเถอะพ่อน่ะมันไม่เนื้อนอกหรือวากิวนะไอ้
เนื้อนอกเลยครับภาษาบ้านเฮากันเนื้อนอกเลยครับ
อ๋อเนื้อนอก
แต่ว่าลายเป็นลายวากิว
คล้ายๆ ไอ้ไล่หินอ่อนเลยตัวน่ะ
แม่นี่แหละครับนี่แหละครับเนี่ย
จ้า
โอ้
เวลาย่างแล้วมันจะนุ่มอร่อยนุ่มเคี้ยวนุ่ม
นี่พ่อจับชิ้นนี้ให้ดูหน่อย
เนื้อวากิวมัน มองนอกตรงนี้
นอก
ใช่
อ๋อแต่ว่า เอิ้นเป็นคล้ายๆว่า ลายมันเหมือนลายเนื้อวากิวเป็นบ่พ่อ
แมนครับอันนี้เขาเรียกเสือ
อันนี้เสือร้องไห้เพราะไอ้ที่บ้านเนื้อนอกมันทำอะไรได้บ้างพ่อ
ใช่เนื้อเสือร้องไห้ ย่างอย่างเดียวครับ
อย่างเดียวจานเท่าไหร่
ย่างอย่างเดียว
จานเท่าไหร่
จาน150แต่ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาเนื้อติดมันย่างจะเป็นตัวนี้ครับอันนี้เขาจะใช้วิธัญญาอันเนี้ย
อันนี้พี่คันย่า
วิธัญญานี่100 เดียวจานละ100ชุดละ100ถ้ามีนี่อันนี้ก็คือชุดละ150
ไอ้ตัวนี้มันจับออกมัน
ตอนน้ำจิ้มมาด้วย
ผมเคยกินแล้วถ้าย่างแบบ ว่าฝีมือมันสีเหนียว
จ้า
ซอยจุก็ได้เลยครับ
มันสีหยาบมาว่า
ซอยจุโอ้มัน
โจ้ เรามักดีเดี๋ยวสิมาคุยกับพ่อมาเบิ้งหมองย่างก็ละนั่นโจ้งามงามโจ้มาเบิ้ง
เนื้อบ่
ขาวความ
เนื้อบ่เนื้อนี่
บ่น่องไหมบ่
เอาผู้เฒ่า คนนี้ไป
เว้ย
น้อง ยุบ งามมีหลีเลยโอ้นี่แม่เนื้อ ไส้เนื้อนอกแต่เขาบอกจะบอกเนื้อพิคันย่าเพราะว่าลายมันเหมือนพิคันย่า
จ้านุ่มบ่นุ่มบ่
ไอ้ที่เมืองเมื่อกี้กะ กับบ่ถึงกับหนุ่มเลยเด้ มันจะมีความเหนียวตามภาษานอกมันนั่นแหละคือเนื้อมันมีของมันอยู่แล้ว แต่ว่ารู้จักการตลาดก็คือให้บอกว่าเป็นเนื้อพิคันย่า
จ้า
แต่จริงๆแล้วมันคือลายเนื้อพิคันย่าลายแบบนั้นแต่กระแสปีรีของเพิ่นมักอ่ะ
แม่น
อันนี้มักเองเพิ่นมักให้บ่ล่ะ โตมักเองบ่ วิธีการมักวิธีการมัก บักลาใส่ยังแน่นี่น้ำมันหอยบ่นี่
นี่ครับเนี่ย
โอ้อีพ่อแล้วอันนี้น้ำมันหอย น้ำมันหอยปุ๊บ มันมักแซ่บละคือน้ำตาลทรายแดงอันนี้ผงนัว ผงนัว อันนี้น้ำตาลทรายแดง
น้ำตก100ไม่เผ็ดของป้าน่ะ
สองซ้อนแล้วก็รสดี และซอสฟ้าเขียวบ่ อ๋อเอ้ยหมักเองพร้อมพี่น้อง เอาเดี๋ยวซื้อเขาขออนุญาตไปคุยกับพ่อเพิ่นจังไหนคือเอิ้นลาบบึงกาฬพ่อ
ผมอยู่บ้านบึงกาฬครับบ้านอยู่บึงกาฬครับ
ที่มาของคำว่าลาบบึงกาฬคือพ่อเราเป็นคนบึงกาฬ
แมนครับ
มา ส่วนมากคนมากินนี่คือติดใจอันนี้ตัวอย่างพี่คันย่านี่บ่เอ้ยอย่างก็เอิ้นอย่างก่อน
ครับครับ ดาวเนื้อดาว
ดาวกระจายบ่คือเอิ้นหยัง
ดาว ดาวว่าจิวดาวเนื้อดาว
มันคือดาวว่ากิวมันคือจังอัน หินอ่อนเนาะ
แมนครับแมนครับมันเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อพิเศษน่ะนะเนื้อ อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะสวยเนาะ
อ๋อที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดเนื้อนอกเนื้อนอก
อย่างนี้ตัวนี้เวลาย่างมันจะนุ่ม
อันนี้ก็คือต้มนะพี่น้องนี่
ต้ม
พ่อเบิ่งนะครับ
อันนี้ขอบกระด้งครับ
โอ
ขอบกระด้งต้มแซ่บต้มแซ่บต้มขม
้
ต้มแซ่บต้มขมไปใส่ตรงนี้แล้วก็เอ็นแก้วครับ
ปาดพุ่นน่ะพี่น้องโอ้งาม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 
ตักใส่
เอ็นนี่ก็ต้มไว้แบบ ที่เด็ดเลย
ต้มไว้ที่
สำหรับต้มขมนะพ่อเนาะ
ครับต้มขมแซ่บต้มขมต้มอร่อย
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แก้มงัวนี่บ่ครับโอ้นี่ต้มจังซี่แล้วก็ไม่ให้เป็นต้มขมบ่ครับนี่
ค่ะต้มขมต้มแซ่บค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะผู้ชมนะ เอาแก้มงัวมาต้มให้เปื่อยๆเลยแล้วให้เป็นต้มขม
จ้า
แล้วเพิ่นสิมาใส่ในนี่ไว้เขาเอิ้นต้มหยังนี่
นี่ต้มขมรวม
เอาต้มขมร่วม
ต้มขมรวมเนี่ย
ต้มขมร่วมก้อยพ่ออยากโชว์ไหนเนี่ยอยากให้ลูกหลานกินอะไรเนี่ย
น้องลายลูกชิม
น้องหลายลวกจิ้ม
ดีพวกนี่ส่วนใหญ่เขาของคนอื่นเนี่ยเขาจะเอาไปต้ม
ครับ
แต่ที่จริงแล้วห้ามต้มเด็ดขาด
นั่น
ถ้าเอาต้มปุ๊บเนี่ยมันสิรสชาติมันสิเปลี่ยน
โอ
แต่ถ้าเขาใช้สดๆใช้หมดเลยวันสองวันหมดเนี่ยดีกินเลยเนี่ย
้ บ่ต้องเอาไปปรุงก่อนดอกว่าที่พ่อ
บอกต้องปรุงเลยห้ามปรุงบึงกาฬครับบึงกาฬเด้อ
ของแท้ของแท้
ครับ อันนี้เอ็นน่อง
น่องลาย
อันนี้น่องลายลวกจิ้ม
เปิดตั้งแต่จะโมงพอจะโมงแล้วพ่อ โอ้งาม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 นี่นี่นี่
นี่แหละจะลวกให้กิน หั่นบางๆแล้วก็ลวกจิ้มเลยจิ้มขมครับ
ปาดนี่แหละพี่น้องเนี่ย
นี่แหละที่ให้พี่อีกินได้เลยนะลองดูลองชิมดู
ผู้ใดอยากมาลองมาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สุกนี่อันนี้ วันหนึ่งนี่ประมาณจักโลพ่อ
รวมทั้งหมูได้ไหม
ไม่ถึงทางยางไอ้ทางมาจากบ้านมานี่ไม่จักโล
โอ้โหใจผมชี้มาก
โอ้ยเนื้อ หยอกหยอก
ถ้ารวมทั้งเนื้อทั้งต้มทั้งหมูได้ไหม
ครับ
ประมาณ 45-50 โล
รวมวันหนึ่ง40 ถึง 50 โลพนักงานร้านนี่คือมีแต่คนงามๆแต่คัดบ่นี่
บอแล้วครับไม่เอง
เจ้าของคัดเองหรือผู้ใดคัด
บอ ไม่เองครับเลือกให้หน่อย
มาคนใส่แว่นผมแพ้คนใส่แว่นอีหลีดิผู้หญิงใส่แว่นใครเห็นแล้วผมรู้สึกว่า
นี่พี่พูดถึงกับนี่ในบ้าน
ใจเต้นต้อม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 พูดนะ โอ้
ฮะ
ไม่ใส่แว่นตอนไหนนี่
ว่าแพ้ยังก็
แพ้คนใส่แว่น
แพ้คนใส่แว่น
เออ
กันนี่เด้อันนี้บ่แม่นแว่นตาเด้นี่
แว่นหยัง
แว่นยาย
เห็นแล้วคือสีหักเดี๋ยวคนนี้
ในที่นี่แบบบ่ มีมองเลือกเลยระหว่างยายกับน้องสิว่าผู้ใดเอา
ที่มักไผ
แม่นแบบบ่แบบเลือกบ่ได้แล้วนะ
มึงยังให้เลือกอยู่บ่
ฮะ
ยังให้เลือกอยู่บ่
เอาสองคนเลยดิ ยายกับน้องสิเลือกไผเอา
ก็เลือกย่ายละ
เฮ้ยปากหมาไอ้ปากหวาน
ปากบาน ผู้ชมครับเห็นอย่างนี้นะคนเยอะมากอ่ะดูสิข้างหลังมารอการห่อกลับบ้านอ่ะมารอห่อกลับบ้านแล้วเตาเขาก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะดูไหม เนี่ยเตาเล็กๆมันต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนี่แหละครับพี่น้องครับคือจริงๆแล้วผมได้รับคำสอนจากพี่โหน่งบอกว่าเริ่มจากจุดเล็กๆไม่แน่นะอีกปีหน้าอีกไม่กี่เดือนเขาอาจจะตรงนี้อาจจะเช่าแล้วทำหลังคาเริ่มเป็นร้านอาหารเลยก็ได้ แต่เนี่ยเขาเริ่มจากจุดเล็กๆเตาถ่านธรรมดา ดูคนที่มาสิราคาก็ 70-80 บาท ดูสิขาย 40-50 กิโลต่อวันน่ะ
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผมเป็นคนที่ชอบ เข้าหัวแถว ในเมื่อผมไปเห็นธุรกิจไหนที่มีโอกาส ผมก็จะไปเข้าแถวใหม่ ยันสุภาษิตว่า อาเบติกลิสเอเลจิสโบเชเชกบุอากรานักโบจูปาจามานอลวงกัสพาสพาสเดียมพาสอินโดยังกียังกี
ไอ้ดำ
ดำพ่อมันสิ
มึงดูหนังมากไปป่ะเนี่ย จะพูดอะไรก็พูดมา
เงินน่ะ มันอยู่ในอากาศ เราควรจะไปคว้ามันได้ยังไง ให้มันเป็นของเราได้ เอาอย่างนี้ที่ผมมาวันเนี้ย ผมมีเงินก้อนหนึ่ง ระหว่าง บริเวณเนี้ยคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คุณคิดว่ามีธุรกิจอะไรคุณจะแนะนำให้ทำ
ผมมีครับ ผมมีตึกอยู่สะพานแดงคลองหนึ่งทำเลดีมากใครได้ไปรวยแน่นอน เรามีอพาร์ตเมนต์3ชั้นทำเลดีแน่นอน17ห้องขนาด 3.5 คูณ 5 เมตรแล้วก็ตึกเราอ่ะยังมี1ห้องที่เป็น VIP เนื้อที่รวม55ตารางวาและที่สำคัญที่ดินเราไม่มีภาระผูกพันอยู่ตรงรังสิตคลอง1แยก16ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงเดินทางสะดวกใกล้เซียรังสิตใกล้โรงพยาบาลเปาโลใกล้ทางด่วนเหมาะสำหรับทำหอพักห้องเช่ารายเดือนหรือสำนักงานและก็ออฟฟิศตรงคลองหนึ่งสะพานแดงมันใกล้ความสะดวกสบายมากๆ
ห้างดังด้วยฟิวเจอร์รังสิต
โอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะใกล้ทางด่วนใกล้สนามทุปเตมีใกล้ตลาดติดตลาดร้านอาหารของกินเพียบเหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แถวนี้เปิดหอพักให้คนทำงานโรงงานมาพักก็ได้ค่าดูทำเลสิ่งอำนวยความสะดวกคุณคิดว่าเท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่า10 ล้านนะ
ราคาวันนี้ไม่ถึง10ล้านครับลดให้เฉพาะช่วงเดือนนี้โปรโมชั่นเลยเอาไปเลย8,900,000 บาท ฝากด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอพาร์ตเมนต์3ชั้นนะครับ17ห้องนะครับใครที่สนใจที่จะลงทุนนะครับสะดวกสบายนะครับการคมนาคมสะดวกแล้วก็ทุกอย่างสะดวกมากๆเลยนะฮะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 096 089 5884 นะครับ มาแล้วอันแรก
ง่ายๆเลยแรก ลองชิมแบบ
อันนี้พี่น้องดูแค่ร้อยซ้อยบางๆแล้วก็ สิเห็นของเนื้อ
เนื้อลาย
น่องลาย
อันนี้เสียงเจ็ตสกีกำลังขี่ผ่านไป
ไม่เหนียว บ่เหนียว
ความบางพอดี กิน กับข้าวเหนียวแล้วก็จะมีเขาเรียกยำกึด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 ของเส้น
ตอนนี้เวลาเกิด6 โมงคนหลายมึงเนี่ย พูดอะ คนหลาย
และส่วนใหญ่ห่อกลับบ้านด้วยนะ สังเกตไหม
แล้วคนนั่งรอก็เยอะ เนี่ย เห็นรถเมล์นะคิดถึงสมัย ตอนเรียนหนังสือพี่น้องมากกรุงเทพใหม่ๆเงินกับบ่มีโอ้ยนั่งรถเมล์ตอนแรก3 บาท 50เลยสมัยตะกี้
โอ้ยชุดโชคดีเลยนี่
ว่ากิว
วากิวมีเดียม
ก็มักฉ่ำดีนะ หวาน เข้มนัว
มีความนุ่มบ่เหนียวแต่ว่า เขาเรียกว่านุ่มบ่เหนียวแล้วก็มีความหอม ของมันแทรกดี นี่ชอบ
อ่ะ ช้ำ คือเหมือน คือยังเข้าไปกินเนาะมันบรรยากาศมันได้ข้างทางสมัยเนี่ยเวลาเห็นงานอยู่สมัยตะกอนเนี่ยเนาะ แบบนี้
บรรยากาศมันบานๆดีเนาะ
เนี่ยมาอีกแล้ว
อันนี้อีหยังจ้า บอซื้อหยังจ้า
<laughs> ต้มจากพิธี มีเอ็น
แก้มงัวบ่
มีแก้มงัว
นี่บ่มอง
บ่ค่อยมีแบบนี้เลยแต่ว่าเขาคัดสรร
จ้า
พวกน่ะ ก้อยเสือขัว
ก้อยเสือขัว
ต้มแบบสม เฮ้ย แซ่บวะ เราเคยกินแต่แบบขมมันสิหอมหมักนาวไหม น้ำซุปอ่ะ
ตอนใหญ่
ได้การวะ อันเนี้ยพวกนี้อร่อยอันนี้อร่อยไม่ได้ย่องได้พี่น้องเด้ออันนี้อีหลีนี่ อีหลี โจ้เลย หอมหมักนาว
กินเนื้อเขามันจะเป็นแบบใหม่เลยเด้ปกติที่เขาสิกินต้มขมมันบ่ พอต้มสมกันมามันสิได้รสชาติอีกแบบนึงสดชื่นกว่ากันจะสังเกตว่ามันสิบ่มีไข่เด้
อันนี้ก้อยเสือคั่วครับ มันใส่เสือลองไห่เห็นบ่เนี่ย
เสือคั่ว
คนละสูตรครับ ร้านอื่นบางร้านก็จะเป็นแบบช็อกโกแลต
แต่ละสูตรก็บ่คือกันเนาะ
หอมพริกกับขัวเนาะ
เดี๋ยวความหอม
อันนี้เราจะใส่เนื้อ นอกใส่น้ำอะไร
มันเลยมีความมันไงมีความมันของเนื้อ ต้องแยกต้องใส่กระเทียม พริกกระเทียม
ได้บรรยากาศครับ
ปกติเราให้จังสีเลยบ่
จังหวะ
นั่นสิปริมาณนี่เลยบ่เลยก็สังเกตจากหลายตัวก็ปริมาณนี่เลยเด้ แก้มง่วง
ตรงแก้มง่วงเมื่อกี้ คือบ่เหนียววะ เข้าใจว่าเนื้อแก้มตอนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแล้วยำยากๆโชคลองดู
ให้พี่โชคลอง
เนื้อยังก็เนื้อแก้ม
เนื้อแก้มเนื้อแก้ม
อืม มันหยาบว่ะ
อร่อยอร่อย สมคำล่ำลือไม่ผิดหวังแน่นอน คนหลายพี่น้องข้างหลังไหม คุณน่ะ พวกเราเห็ดแสบอีหลีวะ
มาไม่ขาดสายเลย อ๋อก็คือทำงานแถวนี้ก็โทรมาสั่งไว้ก่อน
คือว่า สังเกตจาก พี่น้องเบิง แก วัตถุดิบแกที่พิธานแกสักเอาเงี้ย
1/4
มีมันอยู่ส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือเนี่ย3 ส่วนหรืออีก2 ส่วนจะเป็นเนื้อแล้วแทบทุกชิ้นด้วยนะเห็นไหมครับ มีมันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเนื้อ น้ำตกมันต้องเป็นแบบนี้ถ้าเนื้อล้วนเลยมันก็ไม่ได้มันจะเหนียวไป
จ้า
ไปได้ เป็นไง
ช้ำ
ช้ำข้าวเหนียว เอาฝากด้วยพี่น้องเด้อ search ใน Google เห็นเลยนะครับร้านนี้ สิ่งที่อยากแนะนำคือตัวนี้ฮะเขาเอาแก้มเอาตรงแก้มนี่แหละเนี่ย ตอนแรกผมบอกอีกทีนึงคิดไว้ในใจว่ามันสิแบบเหนียวๆกลายเป็นนุ่ม
เป็นยังไง
แก้มงัว คล้ายๆแก้มงัว
เอาคำปกติบักลากินนั่นล่ะ
เอาลองเบิ่ง คำปกติเห็นบ่
ปกติครับ อันนี้คำปกติ
ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างครับพี่น้องครับติดใจเฮ็ดให้คนเพิ่นอยากมากินอีกรอบอันนี้วัตถุดิบเพิ่นก็ดีราคาก็บ่สูงแล้วก็บรรยากาศแบบบ้านๆเขาเลยเห็นบ่ครับ เอาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับขันผ่านไปผ่านมาหรืออยากกินอาหารอีสานสายเนื้อ
จ้า
ว่ายังไงไว้สายเนื้อมันเถอะเพิ่นบ่มีต่ำไหมเนาะ
บ่มีต่ำบ่มีต่ำ
สายเนื้อเลยแล้วก็กินต้มแซ่บๆต้มผมแนะนำเลยพวกต้มพวกหยัง
ต้ม
ลาบก้อย
ย่างนี่สุดยอด
ย่างกับชุดๆเลยลาบบึงกาฬฝากพี่ๆน้องๆนะครับ4 โมงเย็นจนถึงนู่นละเที่ยงคืน แฮปปี้แลนด์หรือว่าแถว หมู่บ้านเสนาวิลล่า84กินแล้วทุกคนแบบบ่เป็นเสียงเดียวกันบ่ได้เว่าโพดบ่ได้ย่องเป็นอย่างคนคือหลายเป็นอย่างคนคือมากขนาดนี้รสชาติแซ่บและที่สำคัญพ่อเป็นคนคัดเลือกวัตถุดิบแต่ละชิ้นแต่ละอันออกมาเนี่ยมันสม่ำเสมอมีมันก็ต้องมันที่ลูกชิ้นโดยเฉพาะไอ้น้ำตกเมื่อกี้มันจะมีมันแทรก1 ใน 1/4ของเนื้อชิ้นนั้นผมก็จะบอกว่าผู้ชมครับนี่นะการทำอาชีพอะไรสักอย่างถ้าเราจริงใจใส่ใจกับคุณภาพนี่จะคนมาอุดหนุนแหละครับอ้าวอีพ่อฝากร้านนะครับ
ครับร้านกับเพิ่งเปิดได้ปีเดียวนะครับได้อยู่ แฮปปี้แลนด์สาย2หน้าหมู่บ้านเสนาวิลล่า
ครับ
นะครับก็ตรงลาดพร้าวบางกะปินี่แหละครับ
ผมเชื่อแน่ว่าพ่อบ่เกินปีหรือบ่อีกจักเดือนพ่อจะต้องเป็นร้านใหญ่แน่นอนเลยเนี่ย เพราะว่าคนมันหลายเนาะแซ่บฝากไปเลยนะครับพี่น้องครับฝากมาหาไอ้พ่อเพื่อนนะครับนี่แหละเบิ่งใน Google ได้นะครับ ลาบ บึงกาฬสวัสดีครับ